อิเตปิโส ภะคะวา ยามราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายา
ครับผมมื้อนี้ช่างภาพพาเลาะมีโอกาสนะพามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณี ซึ่งเป็นเทพอสูรที่คอยปกป้องโลกมนุษย์ จากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงสิ่งบ่ดีทั้งหลายครับอ่าที่วัดแห่งนี้มีเทพอยู่สี่ปรางสี่องค์ คุ้มครองคนละแบบเป็นแบบใดเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ครับมื้อนี้ช่างภาพพาเลาะพามาขอพรท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีครับ ตำนานความศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองแม่กลองครับ วัดจุฬามณีเป็นวัดที่เก่าแก่มีประวัติมาหลายร้อยปีครับ ที่มาของวัดจุฬามณี เจ้าอาวาสคนปัจจุบัน หลวงพ่ออิฏฐ์ครับ เพิ่นเคยฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณพาเพิ่นไปเที่ยวยมโลกหรือว่านรกครับ หลวงพ่อเพิ่นเลยได้ตั้งสัจจะอธิษฐานกับตัวเองว่ากลับมาสู่โลก เพิ่นสิตั้งรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณภายในวัดครับ จึงกลายมาเป็นที่มาของท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณี ให้ผู้คนกราบไหว้ขอพร บันดาลโชค บันดาลลาภ และปัดเป่าสิ่งอัปมงคลต่างๆออกไปจากชีวิตครับ ชาวบ้านเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งอสูรที่คอยปกป้องรักษาโลกมนุษย์ คุ้มครอง ให้พ้นจากสิ่งร้ายๆทั้งปวงครับ สำหรับรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณที่ตั้งอยู่ภายในวัดจุฬามณีครับ มีทั้งเบิดสี่ปรางครับผม ปางแรก ปางจตุมหาราช รูปกายสีเขียวดำครับ เชื่อกันว่าสิซอยอำนวยพรคุ้มครองชีวิตจากสิ่งชั่วร้ายครับผม ปางที่สองปางพรหมาสุดเทพ รูปกายสีทอง เชื่อกันว่าสิช่วยอำนวยพรเรื่องโชคลาภและเงินทองครับ ปางที่สามปางเทพบุตรจุติเทพ รูปกายสีทอง เชื่อกันว่าสิช่วยอำนวยพรให้พบแต่ความสมปรารถนาในชีวิตและคู่ครองครับผม ปางที่สี่ปางมนุษย์ รูปกายมนุษย์ เชื่อกันว่าช่วยอำนวยพรให้ประสบความสำเร็จในชีวิต คิดทำสิ่งใดก็ราบรื่นครับ ถ้ามีโอกาสก็มากราบไหว้ขอพรท่านด้วยครับ ความเชื่อความศรัทธาใดหาใดลบหลู่ท่าน เพราะความศรัทธาคือสิ่งที่นำพาสู่ความสำเร็จครับผม